ดีก็อย่าเพิ่งรัก ชั่วก็อย่าเพิ่งเกลียด คนชั่วอาจกลับตัวเป็นคนดีได้ คนดีอาจทำชั่วได้ในภายหลัง ให้วางใจเป็นกลางดูจิตของตัวเองให้ดี ก็เหมือนภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ แต่จิตของตัวเองยังรักษาไม่ได้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร หลวงปู่ผาง จิตตคุตโต ปิติเนี่ยเป็นชื่อของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นลูกโทน พ่อแม่ปู่ย่าตายายรักมาก ปิติเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น ได้ยินแต่คำพูดดีๆ เอาอกเอาใจมาโดยตลอด ปิติก็เลยมีชีวิตเหมือนกับอยู่บนสวรรค์ กินอยู่อย่างสุขสบาย อยากได้อะไรพ่อก็หามาให้เท่าที่จะทำได้ สมัยนั้นบ้านอื่นน่ะประสบปัญหาเรื่องนาล่ม น้ำท่วม ยากจน ลูกเต้าไปโรงเรียนวัดด้วยความแล้นแค้น เงินจะซื้อขนมก็ไม่มี ข้าวจะห่อไปโรงเรียนก็แทบจะไม่มียาไส้ แต่ว่าบ้านของปิติเนี่ย พ่อมีรถบรรทุกหลายคัน มีนาให้เขาเช่าทำ ปู่ย่าก็มีที่ทางมากมาย ตากับยายก็มีฐานะดีเช่นเดียวกัน ปิติเนี่ยอยู่ร่วมบ้านเดียวกับปู่ย่า หลายคนอิจฉาปิติ เวลาไปโรงเรียนมีเรือขับไปส่ง หน้าแล้งก็มีรถยนต์ไปส่ง มีของกินเต็มปิ่นโต ครูก็เอาใจ ชีวิตปิติเลยดูดีไปหมด แต่เมื่อปิติจบชั้นป.7 พ่อก็อยากให้ปิติเป็นนายทหารจะได้เป็นใหญ่เป็นโต แต่ว่าเจ้าตัวไม่ยอมเรียนต่อ พ่อก็รู้สึกผิดหวังมาก แต่แม่กับปู่กับย่าก็บอกว่าไม่เรียนก็ไม่เป็นไร ดีซะอีกจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง เงินทองที่บ้านเราก็มีเยอะแยะมากมาย ปิติก็เลยยิ่งได้ใจ เมื่อไม่ได้เรียนต่อก็อยู่บ้านดูแต่ทีวี สมัยนั้นมีทีวีขาวดำมีเครื่องปั่นไฟพร้อม ปิติก็บอกว่าครูเคยบอกว่าในเมืองน่ะเขามีทีวีสีขายแล้ว พ่อไปซื้อใหม่ได้แล้ว พ่อก็บอกว่ายังใหม่อยู่ ยังดูชัดอยู่เลย ยังไม่อยากให้เปลี่ยนทีวีสีหรอกเพราะว่ามันแพง โถพ่อ บ้านเราอะรวยจะตาย จะซื้อกี่เครื่องก็ได้ เจ้าปิติทำท่างอนพ่อ ปู่ย่าก็บอกว่า เออ ไปซื้อให้มันเถอะ เงินทองก็มีจะขัดใจลูกทำไมล่ะ พ่อก็เลยต้องไปซื้อทีวีสีมาใหม่ ภาพมันก็จะสะดุดบ่อยๆ เพราะว่าไฟจากเครื่องปั่นไฟแรงไม่พอ มันน่ารำคาญจริงๆ มันมีสีสันสวยงาม แต่ว่ากระตุกบ่อยจัง อ๋อ เบื่อแล้ว กระตุกบ่อยจังวะ ฉันไปฟังเพลงดีกว่า ว่าแล้วปิติก็เปิดวิทยุดังลั่นบ้าน ปู่ก็เลยไปดับเครื่องปั่นไฟแล้วเข้านอน ย่าก็สวดมนต์ก่อนนอน สวดผิดๆถูกๆ เพราะว่าหลานเปิดวิทยุเสียงดัง บางคำเนี่ยก็เผลอสวดตามเนื้อเพลงจนต้องเริ่มต้นสวดกันใหม่ โอ้ยไม่ทรงไม่สวดมันแล้วนรกจะกินกระบาลดันไปสวดตามสุรพลเขาร้อง ย่าก็บ่นแล้วก็นอนฟังเพลงที่หลานเปิดทำให้ใจเย็นแล้วก็ซึ้งไปกับเพลงของสุรพล เกิดมานะข้าก็ไม่เคยสวดมนต์เป็นเพลงดำเนินจ๋าสักทีวันนี้แหละจะทำบาปไหมเนอะพ่อมึง ย่าพูดกับปู่อย่างนั้นปู่ก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้ตั้งใจ พ่อแม่นั้นก็นอนไม่ดุไม่ว่าลูกแต่มีเสียงเหมือนกับอะไรบางอย่างกระทบหลังคาดังโครมกระเบื้องหลังคาแตกตกลงมาตรงครัว ไม่รู้ว่าบ้านไหนปาก้อนหินก้อนใหญ่เท่ากำปั้นมาเขาคงจะหนวกหูพ่อก็เลยเดินมาดูหลังคาที่ทะลุ พ่อไม่ได้โกรธแต่ก็เดินไปที่ห้องปิติไปเรียกลูก ปิติปิติ หรี่เสียงเพลงหน่อยสิลูก อะไรอะพ่อทำไม เบาเสียงหน่อยลูกเบาเสียงหน่อยชาวบ้านเขาหนวกหูเอาหินมาปาหลังคาบ้านเราทะลุแล้วลูก ใครอะพ่อใครมันกล้าปาพ่อไม่รู้เหมือนกันเบาเสียงเถอะชาวบ้านเขาคงนอนไม่หลับอะเช้าเขาก็ต้องทำงานนะลูกนะ พ่อก็พูดตักเตือนลูกว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเราเบาอ่ะมันก็คิดว่าเรากลัวมันสิพ่อ เออนะเบาเถอะลูกนะเห็นใจเพื่อนบ้านเขามั่งอย่าเอานิสัยอันธพาลมาใช้นะลูกเปิดฟังคนเดียวก็พอ เจ้าปิติก็เลยปิดวิทยุนอนชีวิตเจ้าปิติเนี่ยเหมือนกับโรยด้วยกลีบกุหลาบมันเริ่มโตเริ่มเสียงแตกเพื่อนที่โรงเรียนที่ใฝ่ดีก็ไปเรียนต่อทั้งที่ยังยากจนแต่ว่าเพื่อนบางคนเนี่ยก็มาช่วยพ่อแม่ทำงาน นางลีก็คุยฟุ้งว่าลูกชายเนี่ยสอบเข้าโรงเรียนในเมืองได้ลูกสอบได้ที่หนึ่งทุกปีตั้งใจจะอดออมส่งลูกเรียนสูงๆพ่อได้ยินก็รู้สึกเสียดายที่ปิติลูกชายไม่ยอมเรียนต่อปล่อยให้ลูกคนจนเขาเรียนแซงหน้านางเจือก็บอกว่า ฉันน่ะไม่มีปัญญาส่งลูกหรอก แต่มันออกมาเนี่ยมันก็มาช่วยทำงานทุกอย่างหุงข้าวซักผ้ารอพ่อแม่กลับมาเป็ดไก่มันก็ช่วยเลี้ยงเก็บไข่ขายทุกวันเดี๋ยวมันโตอีกหน่อยนึงเนี่ยก็จะหัดให้มันไปดำกล้าโตขึ้นมันก็คงจะเอาตัวรอดได้เพราะว่ามันขยัน พ่อได้ยินก็เอาเรื่องมาพูดกับแม่ว่าเราควรจะสอนลูกทำงานบ้างนะ เพราะวันๆเนี่ยก็เอาแต่กินกับนอนตกเย็นก็ไปหาเพื่อนบ้านโน้นทีบ้านนี้ทีไอ้พวกที่เรียนเก่งหรือพวกที่ขยันเนี่ยลูกเราก็ไม่คบจะคบก็แต่เด็กที่ขี้เกียจเรียนเอาแต่ยิงนกตกปลาบางครั้งเนี่ยก็ขโมยเขากิน พ่อก็กลัวว่าลูกเนี่ยจะเสียคน ตัวพ่อก็เป็นลูกคนเดียวพ่อไม่ได้เรียนต่อแต่ว่าพ่อขยันช่วยปู่ย่าเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาขายจนซื้อที่นาได้มากมายแล้วทำไมลูกถึงไม่เอาอย่าง แม่ก็บอกว่า จะให้ลูกทำอะไรพ่อ บ้านเราก็มีรถบรรทุกหินทรายตั้งหลายคัน เรามีรายได้ลูกจ้างเราก็หลายคน มันไม่มีอะไรให้ลูกทำหรอก รอให้เขาโตอีกหน่อยก็สืบทอดมรดกจากเรา มันก็เหลืออยู่เหลือกินแล้ว และตอนเนี้ยปล่อยมาเล่นตามภาษาวัยรุ่นไปก่อนเถอะ แม่ก็ว่าอย่างนั้น พ่อก็บอกว่ารู้แล้วว่าไม่มีอะไรให้ทำ แต่มันก็น่าจะเรียนต่อ พอเถอะพ่ออย่าคิดมากเลย ปิติออกจากบ้านตั้งแต่สายจนค่ำยังไม่กลับมา แม่ก็เดินตามหาไปเจอที่บ้านเจ้าต่ายกำลังเผาปลาช่อนกิน ปิติทำไมไม่กลับบ้านน่ะลูก แล้วนี่กินอะไรแบบนี้เนี่ย แม่ ผมกินปลาเผาแม่ อร่อยมากเนื้อหวานเชียวนะแม่ เสร็จแล้วก็เอามือแกะเนื้อปลากินเนื้อตัวมอมแมม ที่บ้านเราก็มีของกินดีๆทำไมไม่มากิน กินอะไรกลางดินกลางทรายแบบนี้ลูก ดูสิ มือไม้หน้าตาเลอะเทอะหมดกลับบ้านเร็วกลับบ้านเดี๋ยวนี้ โถแม่ผมเบื่อกับข้าวที่บ้านจะตายอยู่แล้ว แม่บอกให้กลับก็กลับสินี่มันค่ำแล้ว โอ๊ย ไปก่อนนะเว้ยตาย พรุ่งนี้เรามาเจอกันที่นี่นะเว้ยตกปลากันใหม่ รวมตัวกันที่นี่แหละ เออมึงมาเร็วๆแล้วกัน เมื่อปิติกลับบ้าน พ่อกลับมาจากทำงานนั่งรออยู่ ปู่ย่าก็รอ เมื่อเห็นปิติก็ดีใจ อ้าวไปไหนมาล่ะลูก ย่าเป็นห่วงแทบแย่ แม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าปิติไปอยู่กับเพื่อน ย่าก็บอกว่าไปยุ่งกับเด็กเหลือขอแบบนั้นทำไม พ่อก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ลูกผู้ชายมันก็ต้องลุยๆกันบ้าง เสร็จแล้วพ่อก็บอกให้ปิติไปอาบน้ำจะได้กินข้าวกัน ปิติก็บอกว่าอิ่มแล้ว กินทั้งแห้วต้ม กินทั้งปลาช่อนพอกดินเหนียว เสร็จแล้วก็เอามาเผากินกันจนอิ่มอร่อยมาก แม่บอกว่าพรุ่งนี้น่ะอยู่บ้านนะห้ามไปไหนเลยนะลูก ปิติก็ทำเป็นไม่ได้ยิน กินข้าวเช้าเสร็จพอพ่อแม่เผลอปิติก็หนีไปบ้านเพื่อน จนตกบ่ายแม่ก็ชักจะโมโหเดินไปตามที่บ้านเจ้าต่ายก็ไม่เห็นใคร พ่อแม่เจ้าต่ายก็คงจะไปทำนา เด็กๆไปเล่นที่ไหนกัน แม่กางร่มออกเดินตามหา ชาวบ้านก็บอกว่าเห็นเด็กผู้ชาย 3-4 คนเล่นกันอยู่ตรงหนองน้ำปลายนา แม่ก็เดินจนเหนื่อยร้อนก็ร้อน บางทีดินก็แฉะติดรองเท้าจมดินไปข้างหนึ่งแม่ก็โมโหมาก เดี๋ยวถ้าเจอตัวนะจะหวดให้ก้นลายเลยทีเดียว เมื่อมาถึงหนองน้ำก็เห็นเด็กชาย 3-4 คนมีปิติรวมอยู่ด้วย ลอยคอเล่นกันอยู่ ทุกคนกำลังงมหาหอยขมกัน ปิติขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ว่ายน้ำไม่แข็งแล้วลงไปทำไม ขึ้นมาเลยเลิกเล่นกับพวกนี้ได้แล้ว แม่ถือไม้อันเล็กๆมาอันหนึ่ง ปิติก็ชูหอยขึ้นให้แม่ดู แม่ ผมงมหอยได้เยอะเลยแม่ เดี๋ยวบ้านไอ้ต่ายจะแกงให้กิน ไม่ต้องเลยขึ้นมาเดี๋ยวนี้ลูก กลับบ้านเลย ไม่งั้นแม่จะตีแล้วนะ ปิติก็จำใจกลับบ้านทั้งที่อยากจะกินแกงหอยขม เย็นนั้นปิติกินข้าวเย็นนิดเดียว บอกว่าเบื่อกับข้าว ย่าก็บอกว่า แล้วอยากจะกินอะไรล่ะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะหามาให้กิน หนูอยากกินแกงหอยขมแบบที่บ้านไอ้ต่ายอ่ะ วันก่อนเนี้ยแม่ต่ายแกงไว้ หนูกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนอร่อยอร่อยมากเลยย่า เออได้ เดี๋ยวย่าให้ปู่ไปซื้อมาแกงให้กินนะลูกนะ พ่อก็บอกว่า แม่ตัดตูดหอยขมมันบาปนะแม่ ปิติกินหอยขมมันบาปนะลูก อย่าไปกินมันเลยละเว้นมันเถอะ แม่ก็อย่าตามใจหลานมากเกินไปเลยแม่ ปรากฏว่าตกดึกปิติปวดหัวมีไข้สูงเคาะประตูเรียกพ่อกับแม่ ทั้งสองรีบเปิดประตู มีอะไรอะลูก แม่ หนูเป็นไข้อะแม่ ปวดหัวมาก เป็นไข้เหรอลูกไหนดูซิ ว้ายตายแล้วตัวร้อนจี๋เลยพ่อ นี่สงสัยจะเล่นน้ำนานไปแน่ๆเลย เสร็จแล้วพ่อกับแม่ก็รีบหายาลดไข้ให้กิน ช่วยกันเช็ดตัว ปู่กับย่าได้ยินเสียงก็เปิดประตูมาดูด้วยความเป็นห่วง1 ชั่วโมงผ่านไปปิติก็อาการแย่ลง หนาวสั่น พ่อกับแม่ก็เลยพาปิติขึ้นรถไปโรงพยาบาลในเมือง หมอก็บอกว่าอาการหนัก ปอดอักเสบหายใจไม่สะดวก ปิติหมดสติไปแล้ว พ่อกับแม่ตกใจมาก หมอรีบพาปิติเข้าห้องฉุกเฉิน แล้วก็ย้ายไปห้อง ICU ใช้เครื่องช่วยหายใจ หมอบอกว่าถ้าติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ย ปิติอาจจะเสียชีวิตได้ พ่อแม่นั่งร้องไห้อยู่หน้าห้อง ICU เข้าไปดูลูกทุกๆชั่วโมง ปิติหายใจกระตุกเป็นสัญญาณของคนใกล้ตาย ปิติมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยลอยได้ เรียกพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ยิน เสร็จแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งตัวสูงใหญ่ ในมือถืออาวุธเหมือนกับหอกไม่ใส่เสื้อ ยิ้มให้ปิติแล้วก็บอกว่า ไปเที่ยวด้วยกันนะ ปิติอยากจะปฏิเสธ แต่ว่าต้องตามไปเหมือนกับมีแรงดึงดูด เดินไปสักพักหนึ่งก็เห็นบ้านสวยงาม มีดอกไม้นานาชนิด มีกลิ่นหอมมาก มีผู้หญิงผู้ชายแต่งตัวสวยงาม เดินผ่านพระหลายรูปนั่งสมาธิอยู่ บนผ้าสีขาวลอยเหนือพื้น บางทีก็มีเสียงดนตรีบรรเลง มีหญิงร่ายรำ คนที่นั่งดูก็ปรบมือยิ้มแย้มอย่างมีความสุข เดินต่อไปก็เจอเรือนไทยเล็กบ้างใหญ่บ้าง มีคนนั่งอยู่หลายคนกำลังกินข้าวปลาอาหารที่วางเรียงไว้ ปิติดูอย่างเพลิดเพลิน เสร็จแล้วผู้ชายคนนั้นก็พาเดินไป ก็ไปเจอกับผู้หญิงผู้ชายที่บอกว่าหิวเหลือเกิน เดินต่อไปก็ไปเจอผู้หญิงผู้ชายกำลังปีนต้นไม้ที่มีหนามยาวทิ่มแทงร่างกายจนเลือดไหลโซม เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ พอร่วงหล่นลงมาหมาก็กัด คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็บังคับให้ปีนขึ้นไปใหม่ ใครขัดขืนก็โดนหอกแทงก้น พอขึ้นไปสุดก็จะมีอีกาตัวใหญ่จิกตีให้ร่วงลงมาอีก ถูกทำวนอยู่อย่างเนี้ย ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อเดินไปอีกก็เจอคนถูกบังคับให้นอนอ้าปาก แล้วก็ตักน้ำในกระทะใบใหญ่ มีคนตักกรอกเข้าปาก ใส่ทั้งปากผู้หญิงผู้ชายจำนวนมากที่นอนเรียงกันอยู่ ทุกคนอ้าปากรอ มีเหมือนกะลาใบใหญ่ด้ามยาว มีคนสุมไฟเติมน้ำตลอด มีคนตักน้ำร้อนๆใส่ปากคนที่นอนเรียงกันดิ้นเล่าเล่า ผู้ชายคนที่พาปิติมาบอกว่า อันแรกที่เดินผ่านมานั้นคือสวรรค์ เป็นกลุ่มคนทำดี แต่ที่เห็นปีนต้นไม้เนี่ยคือคนทำผิดลูกผิดเมียเขา ที่โดนกรอกน้ำจากกระทะทองแดงก็คือคนที่ติดเหล้าติดยา เดินไปอีกก็มีคนถูกทุบหัว ถูกแทง ถูกยิง บางคนต้องโดดเข้ากองไฟ บางคนต้องผูกคอแล้วทิ้งตัวลงมาซ้ำๆอยู่อย่างนั้น บางคนมือใหญ่เท้าใหญ่ปากแหลมเล็กเท่ารูเข็ม ผู้ชายคนนั้นบอกว่า เนี่ยคือคนที่ชอบทำบาปแล้วก็เผาคนอื่น ฆ่าคนอื่น ฆ่าตัวเอง บางคนตีพ่อแม่ก็ต้องเป็นเปรต บางคนหวงของก็เป็นเปรตมือตีนใหญ่ ใครทำบุญให้ด้วยข้าวน้ำก็กินไม่ได้ ต้องทนหิว หาดูดกินน้ำเหลืองจากซากสัตว์ประทังความหิว เดินไปอีกก็เห็นคนโดนหักขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนก็ถูกจับกดน้ำ เขาบอกว่าคนประเภทเนี้ยคือชอบหักขากบดองปู บางคนหน้าเป็นวัวเป็นควายตัวเป็นคน บางคนก็หน้าเป็นหมาก็มี ถูกทุบหัวซ้ำๆ ปิติรู้สึกกลัวเพราะว่าเดินอยู่ในแดนนรกมานานมาก ผู้ชายคนนั้นบอกว่าไปดูอีกที่หนึ่งจะสุดแดนนรกแล้ว ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกตัดอวัยวะเพศทิ้ง เสียงร้องโหยหวน เขาบอกว่าเนี่ยคือคนที่ชอบฆ่าข่มขืนผู้หญิง ก็จะถูกลงโทษแบบนี้จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรม ใครฆ่าใครซ้อมใครไว้ก็จะโดนแบบนั้นจำไว้นะ หนูเกิดเป็นคนต้องสร้างความดีไว้เป็นสะพานบุญ ยามเราตายจะไม่ทรมาน สัตว์บางอย่างที่นำมาเป็นอาหารมันก็บาปน้อยหน่อย แต่ถ้าทรมานมันเป็นจำนวนมากๆ หรือว่าแกล้งมันฆ่ามันเล่นๆ มันก็จะอาฆาตแล้วบาปมันก็หนักหนามากๆ เขาก็บอกว่าเราเดินมาสุดทางแล้วกลับเถอะ ปิติกลับมาที่โรงพยาบาล เห็นพ่อกับแม่กำลังร้องไห้ หมอบอกว่าให้ทำใจเพราะว่าปิติคงไม่รอด แล้วผู้ชายคนนั้นก็ผลักปิติจนหน้าคว่ำทับลงบนร่างที่นอนอยู่บนเตียง ปิติหายใจดังเฮือกเสียงดัง หมอกับพยาบาลก็รีบวิ่งมาดู ปิติลืมตาหายใจไม่กระตุก หมองงมาก ก็รีบเรียกพ่อแม่เข้ามาดู ทั้งสองยกมือท่วมหัว เหมือนลูกตายแล้วเกิดใหม่ ปรากฏว่าปิติฟื้นแล้วปาฏิหาริย์มีจริง ปิติรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนถึงได้กลับบ้าน ปู่ย่าก็ดีใจ ตายายก็มาอยู่เป็นเพื่อน ปิติเล่าเรื่องที่ไปเห็นนรกสวรรค์มาให้ทุกคนฟัง ทุกคนต่างก็เชื่อที่ปิติเล่า ปิติบอกว่าขอบวชได้ไหมจะรักษาศีลร่ำเรียนพระธรรม จะไม่เกลียดค้าน ทุกคนก็ตามใจ เป็น10 พรรษาแล้วที่ปิติบวชไม่สึก ปู่ย่าตายายเสียหมดแล้ว พ่อแม่ก็ดูเหงาๆ พระปิติบอกว่าจะคอยดูแลบิดามารดายามเจ็บไข้เองไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนดูแล สมบัติที่มีอยู่เมื่อสิ้นโยมพ่อโยมแม่แล้วก็จะขอถวายวัดบางส่วน อีกส่วนก็จะแบ่งให้กับญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดคนละเท่าๆกัน พระบอกท่านไม่คิดจะสึกอีกแล้วค่ะ ตลอดชีวิตเลยทีเดียว วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า ดีก็อย่าเพิ่งรัก ชั่วก็อย่าเพิ่งเกลียด คนชั่วอาจกลับตัวเป็นคนดีได้ คนดีอาจทำชั่วได้ในภายหลัง ให้วางใจเป็นกลาง ดูจิตของตัวเองให้ดี ก็เหมือนภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ แต่จิตของตัวเองยังรักษาไม่ได้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร หลวงปู่ผาง จิตตคุตโต